สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ วันนี้สาวอังคาร ได้มา เลาะทงแล้วค่ะเมื่อนี้ค่ะ มาใส่เบ็ดสั้นค่ะ มากับไอทิดค่ะกับบ่รู้ว่าจะได้ปลาบ่เนาะค่ะเมื่อนี้ค่ะคือเป็นทรงสีเงียบๆบูค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นไปติดตามกับสาวอังคารค่ะว่าสาวอังคารจะได้ปลา เมื่อบ้านบ่ค่ะเมื่อนี้ค่ะ ใส่เบ็ดจะคือบ่จะหมานบ่ค่ะเมื่อนี้ค่ะ หากินทั้งน้ำจะเป็นจังไดค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นไปติดตามกันเลยจ้า เกียงตับเกียงตับเลยจ้ะ นี่ยังกินบ่นี่ ใส่เหยื่อใส่เดือนค่ะ เกียงตับ อันนั้นคืออะไร ปลาตัวใหญ่อะ
ปู
ปูเหรอ
ปู
<laughs> ใส่เบ็ดปลาได้ปู <laughs>
ฮะ
เห็นละ ปูตัวบักไง ลงไปแล้วบ่จ้ะ
อืม โอ้
ปลาดึงรุดค่ะตัวนี้ พันลำอ่อมเลย ตัวปลาว่าเห็นหรอกค่ะจากปลาไปอยู่ไส
อืม เหยื่ออยู่ข้างบน มันตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะว่ามันหลุด ว่าเหยื่อเหยื่อมันอยู่อยู่ข้างบน
อืม
เหยื่อมันอยู่ที่เชือกเนี่ย ปลากินเชือกมันอยู่อยู่ข้างบนไง โอ้ยเหยื่อมันอยู่ข้างบน อืม พันยาด้วย
นี่ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องกับเบิ่งดูดูดู นี่ค่ะ สองคันได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง <laughs> อี ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งค่ะ โอ้ยเพิ่นกินปลาใหญ่เจ้าของกินปลาน้อยเอ้า ปลาน้อยกับปลาน้อยละมือเนี่ย นี่ เบ็ดนี่ได้ปลาหมอค่ะตัวน้อย ปลาหมอน้อยอีกแล้ว ใช่คุณ
นก
เสียงนกอยู่ข้างต้นไม้
นก อืม คอน้อย
ปลาปลาหมอ
ปลาหมอน้อย
ปลาหมอ
เอาไปทำแดดเดียวเว้ย
อืม ปลาอยู่นะโตบ่ใหญ่แม่จ้ะ นกไปใส่หรอ ไปแล้วบ่ เมื่อกี้พึบพึบพึบอยู่นะ ไปไหนแล้วไม่รู้ วืบวืบอยู่หันมันป่าบ่
โอ้ปลาดุก
โอ้โอ้ปลาดุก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 
โอ้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก้
โอ ย
ปลาดุกได้อยู่ค่ะได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย อืม
หนึ่งตัวปลาดุกหนึ่งตัว
หนึ่งตัว ดุกหนึ่งตัว ว้าย
<laughs>
<laughs> ถ่ายหนึ่งตัว
เบ็ด ดวงสุดท้าย
บวบปึ๊บปึ๊บ
ไปค่ะยำเบ็ดต้อยค่ะ
เอากินแล้วเว้ยกินแล้ว
ติดแล้วปะจ้าไอ้ปลายังปลายัง เสือละเสือละเสือละ
ไม่รู้อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
ในน้ำเลยเออมันเงียบแท้ เงียบแท้
ยก
ปลายัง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 
ดุกโอ้ดุกตัวน้อย
ปลายัง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อุ้ยมาแล้วครับวันนี้มาแล้วมาแล้วได้ปลาดุกอีกแล้วได้ปลาดุกอีกแล้ว มันคล้ายหญ้าบ่ ดึงหญ้าออกจ้ะ
ดุกน้อยดุกน้อย
ติดหญ้า นี่ปลาดุกน้อยโอ้ย
ดุกน้อย
ได้ปนอยู่ค่ะเห็นว่าก็ได้
ดุกน้อย
ได้ปนได้ปนได้ปน มัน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 
อืมพัน
ดูอีกแล้วค่ะ ปลาดุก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 
ลูกน้อยลูกน้อย
โอ้ยปลาดุกหน่อยอีกแล้ว
อู้หลุดอู
โอ้
้
ยหลุดซ้ำ
อื
อุ้ยเสียดาย
ม
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะ ไอ้ไอ้ไอ้ติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
โอ้ต้องระวังในคราวนี้ไม่ได้แล้ว
ติดอีกแล้ว เอาลงดีๆอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ย
พอดึงกันมาพอดึงกันมา พอดึงกันมา มันหันหลุด
ลุดลุดลุด
โอ้ยมันหันหลุดแม่จ้ะ
ลุกน้อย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 
เดี๋ยวก็มากินไม่อีกแล้ว
ลุกน้อยลุกน้อย อืมเกือบหลุดอีกเลย
เกือบหลุด
โอ้หลุด
อันนี้มัน กินลึกเยอะนี่
กินดีครับ
บางหันตัวบางหันมันอาจจะเพิ่งกินอ่ะ
อืม อืม ยากอะ
มันปักตรง อันนั้นมันพอดี
แข็งเท่า
ติดปลาหมออีกแล้ว <laughs> ขโมย
น้องแต่ว่าหมอ
ขโมยหน่อย
ปลาหมอน้อย น้อยก็เอา
หักเลยไอ้
อะไรมันแห้งหรืออะไรฮะ
หักเลยคันเบ็ดหักเลย โดนปลาไหลเต็มเต็ม
เอาละเอาละ
โดนปลาไหลเต็มเต็ม
เอาละ
ทางโน้นติดเหรอ
เออที่มันดิ้นอะไร
ดูไปดู ทางโน้นติดเหรอ ไหน ติดไหมติดไหม ปลาไหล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  อุ้ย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 ปลาดุก
ลุก ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลย
ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยอันนี้นะ
ดิ้นเลย โอ้ย ตัวน้อย อย่างดีเลย โอ้
ติดบ่ติดบ่จ้ะ
ติดอยู่
เอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ได้ปลาช่อนได้ปลาช่อนตัวนี้
ตัวน้อย โอ้ย นี่ ว่าแล้วเหยื่ออยู่ข้างบนนะ
สรุปปลาที่สาวคันได้มาเมื่อคืนนี้ค่ะ นี่ค่ะก็ถือว่าได้ หลายตัวอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวคันมาสาวคันกับบ่ได้ สรุปเนาะค่ะรอสรุปตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะ มื้อเช้าไปยามก็บ่ได้เลยค่ะ ได้แต่ตอนกลางคืนค่ะปลาค่ะ ค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะเฮ็ดคลิปหยังในต่อคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ค่ะก็สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ